สวัสดีครับผม CM ชัยยานะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมที่นะครับตำบลอินทขิลนะครับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับมีอยู่ 6 ไร่ 1 งาน 8 ตารางวานะครับ ตรงด้านหน้าท่านเลยนะครับ ทางภูเขานะครับวิวสวยๆนี้จะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับ ตรงถนนที่เดินมาเมื่อกี้ก็จะเป็นทิศตะวันตกนะครับ ติดถนนลาดยางไฟฟ้าน้ำพร้อมหมดเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมสวยๆเลยนะครับ จากที่ผมยืนตรงนี้ไปถึงแนวกระต๊อบเลยนะครับ แล้วก็แนวต้นข้าวสีเขียวๆ แล้วก็ที่เกี่ยวข้าวเมื่อกี้นะครับ ก็วิวภูเขาก็จะโดยประมาณนี้เลยนะครับ ถ้ามาอยู่ในพื้นที่จริงก็จะเห็นวิวสวยกว่าในรูปในวิดีโอด้วยซ้ำไปนะครับ ก็พื้นที่ก็มาถึงตรงคันนานี้นะครับ ไปถึงแนวข้าวสีเขียวๆนะครับ เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมสวยๆเลยนะครับ ตรงนี้ พื้นที่ 6 ไร่ 1 งาน 8 ตารางวา ต้องการขายยกแปลงนะครับ ไร่ละ 1 ล้านบาทนะครับ ราคาก็ต่อรองเจ้าของได้ด้วยตรงนะครับ ที่เป็นเอกสารโฉนดคุดแดงนะครับ ตอนนี้ผมเดินจากคันนาหนึ่งไปอีกคันนาหนึ่งนะครับ ก็พื้นที่หน้ากว้างนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็วิวสวย ใกล้วัดบ้านเด่น ใกล้เขื่อนแม่งัดนะครับ ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยนะครับ แถวนี้ ก็เหมาะที่จะทำบ้านพักตากอากาศ รีสอร์ท โฮมสเตย์อะไรพวกนี้นะครับ ทำได้สบายๆเลยนะครับ เพราะนักท่องเที่ยวมีเรื่อยๆนะครับ ก็ไร่1 ล้านนะครับ ราคาต่อรองได้อยู่นะครับผม ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ในที่ที่ดินที่จะขายนะครับ ที่ผืนนี้ก็ห่างตัวเมืองเชียงใหม่ก็ประมาณ 49 กิโลเมตรนะครับ ก็รอบๆด้านก็จะเป็นหมู่บ้านชาวบ้าน แล้วก็บ้านคนต่างจังหวัด แล้วก็ฝรั่งอะไรที่ทำบ้านพักต่างอากาศ บ้านพักอาศัยอยู่เยอะเลยนะครับ พอสมควรนะครับ ที่ก็มาถึงจุดคันนาตรงนี้นะครับ ครับผม ก็แนวด้านซ้ายมือนะครับ ตรงสีเขียวๆ ตรงข้าวสีเขียวยังไม่ได้เกี่ยวนี่ก็ใช่นะครับ ก็จะไปถึงอีกคันนาหนึ่งนะครับ ไปถึงแนวกระต๊อบที่มองเห็นนู่นเลยนะครับ จากกระต๊อบนี่นะครับ มี2กระต๊อบนะครับ ก็หน้ากว้างเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ วิวภูเขาชัดเจนมากครับ ตรงนี้นะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ ที่สวยนะครับ ดินดีน้ำดีนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามที่เบอร์โทร 088-805-3701 นะครับ ID Line CM แล้วก็24 ตัวละ CM นะครับ เดี๋ยวผมจะมีภาพมุมสูงให้รับชมด้วยนะครับ ก็วิวสวยครับผม ราคาต่อรองได้นะครับที่ผืนนี้ ติดถนนลาดยางนะครับ ถนนกว้าง ครับผม พื้นที่ถ่ายจากสถานที่จริง เพิ่งถ่ายไปเมื่อวันที่ประมาณวันที่ 2 นี่เองนะครับ ตรงนี้ ก็นี้ภาพจากโดรนนะครับ ภาพมุมสูงก็จะได้เห็น บรรยากาศโดยรวมของพื้นที่นะครับ และที่ตรงนี้ไม่เปี่ยวนะครับ ก็มีบ้าน แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกอะไรพวกนี้ก็จะมีพวกเซเว่นนะครับ เซเว่นตลาดสดอะไรพวกนี้นะครับ ร้านขายของชำก็มีครับผม ห่างทางหลวง 107 เชียงใหม่ฝางเพียงประมาณ 7 กิโลเมตรนะครับ ก็น่าจะถึงตรงทางหลวง 107 นะครับ หรือตรงแยกเขื่อนแม่งัดนะครับ พื้นที่ก็มาสุดตรงด้านหน้าท่านตรงนี้เลยนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นด้านแนวขวางของที่ดินที่ถ่ายโดรนออกมานะครับ ครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับ ครับผมยังไงเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจก็รบกวนนัดล่วงหน้าสัก1วันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาชมหลายๆแปลงนะครับให้เลือกครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมครับ สวัสดีครับผม